หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ สี่สิบหก ใบประดู่ลายในอุ้งพระหัตถ์ ตอนที่สาม หลังจากทรงอำลาพระภาคุแล้ว พระพุทธเจ้าทรงมุ่งสู่ป่าไผ่ด้านตะวันออก ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลนัก ขณะกำลังทรงย่างพระบาทเข้าสู่ป่านั้น บุรุษผู้พิทักษ์ป่าได้เข้ามาขวางพระองค์ไว้ พร้อมกับสำทับว่า นี่แน่สมณะ อย่าเข้าไปในป่านั้นเลย เพราะท่านจะก่อความรำคาญ รบกวนแก่เหล่าพระภิกษุผู้เข้ามาปฏิบัติธรรมอยู่ก่อนแล้ว ก่อนที่พระพุทธองค์จะทรงนึกคำตอบได้ พระอนุรุทธเถระก็ปรากฏกายขึ้น พระเถระถวายบังคมพระบรมศาสดาด้วยความปิติยินดียิ่ง และบอกแก่บุรุษผู้พิทักษ์ป่าว่า ท่านผู้นี้คือพระบรมศาสดาของอาตมา โปรดอนุญาตให้พระองค์เสด็จเข้ามาเถิด พระอนุรุทธะนำพระพุทธเจ้าเข้าสู่อรัญญวาสี อันเป็นสถานที่ท่านพำนักอยู่กับพระภิกษุอีกสองรูป คือพระนันทิยะและพระกิมพิละ พระสาวกทั้งสองยินดีที่ได้พบพระบรมศาสดา พระนันทิยะเข้ามารับบาตรจากพระพุทธเจ้า ส่วนพระกิมพิละเข้ามารับผ้าสังฆาติของพระองค์ พระสาวกช่วยกันปัดกวาดพื้นที่ ให้พระพุทธองค์ทรงประทับนั่งภายใต้ร่มกอไผ่สีทอง จากนั้นได้นำผ้าเช็ดพระพักตร์และอ่างสรงน้ำมาถวาย พระภิกษุสาวกทั้งสามรูปพนมมือขึ้นถวายอภิวาทต่อพระบรมศาสดา ทรงบอกให้พระสาวกนั่งลง แล้วตรัสถามว่า พวกท่านอยู่ที่นี่เป็นสุขดีหรือ การปฏิบัติของพวกท่านเป็นอย่างไร มีอุปสรรคอันใดบ้างไหมในการภิกขาจาร หรือการเผยแผ่ธรรมแก่ชาวบ้านในถิ่นนี้ พระอนุรุทธะกราบทูลตอบว่า ข้าแต่พระบรมศาสดา พวกข้าพเจ้าพอใจสถานที่นี้เป็นอย่างมาก เพราะเป็นสถานที่อันสงัด สงบ ผู้ข้าพเจ้าได้รับอาหารบิณฑบาตอย่างเพียงพอ และยังสามารถเผยแผ่ธรรมะในถิ่นนี้ได้ด้วย พวกข้าพเจ้ามีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าทรงถามต่อไปว่า ท่านทั้งหลายอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ดีอยู่หรือ พระอนุรุทธะทูลตอบว่า ข้าแต่พระบรมศาสดา พวกเราเอื้ออาทรกันและกันเป็นอย่างดี เราอยู่ร่วมกันอย่างสมานกลมเกลียวดุจน้ำนมกับน้ำผึ้ง ข้าพเจ้าถือว่าการได้อยู่ร่วมกับท่านนันทิยะและท่านกิมพิละ นับเป็นพรประเสริฐอันยิ่งใหญ่ มิตรภาพของสหธรรมิกเหล่านี้เป็นขุมทรัพย์อันทรงค่า ไม่ว่าสหธรรมิกเหล่านั้นจะอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้าหรือไม่ก็ตาม ก่อนที่ข้าพเจ้าจะพูดหรือทำสิ่งใดลงไป ข้าพเจ้าจะหยุดถามตนเองว่า สหธรรมิกจะรู้สึกอย่างไร คำพูดและการกระทำของข้าพเจ้าจะทำให้สหธรรมิกของข้าพเจ้าไม่พอใจหรือเปล่า หากยังไม่แน่ใจว่าผลจะเป็นอย่างไร ข้าพเจ้าจะยับยั้งคำพูดหรือการกระทำเช่นนั้น ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้พวกเราเป็นบุคคลสามคน แต่เราก็หลอมเป็นคนคนเดียวกันด้วย พระพุทธเจ้าทรงพยักพระพักเห็นด้วย ทรงทอดพระเนตรไปที่พระสาวกอีกสองรูป พระกิมพิละกราบทูลว่า ท่านอนุรุทธะกล่าวถูกต้องแล้ว พวกเราอยู่ร่วมกันอย่างสมานกลมเกลียวและเอื้ออาทรกันอย่างลึกซึ้ง พระนันทิยะกล่าวเสริมว่า พวกเราแบ่งปันทุกสิ่งแก่กัน นับตั้งแต่อาหารบิณฑบาตไปจนถึงความคิดเห็นและประสบการณ์ พระพุทธองค์ทรงยกย่องพระสาวกทั้งสาม ดีจริง ตถาคตยินดีที่เห็นพวกท่านอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ คณะสงฆ์จะเป็นคณะสงฆ์อย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อมีสามัคคีธรรมเช่นนี้ดำรงอยู่ การที่ท่านอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีธรรมเช่นนี้ ย่อมแสดงว่า ท่านทั้งหลายได้บรรลุโพธิญาณแล้ว พระพุทธเจ้าประทับอยู่กับพระภิกษุทั้งสามเป็นเวลาหนึ่งเดือน พระองค์ทรงเฝ้าสังเกตพระสาวกตอนออกบิณฑบาต ทุกๆเช้า หลังจากบำเพ็ญสมาธิภาวนาแล้ว ไม่ว่าพระภิกษุรูปใดกลับจากบิณฑบาตก่อน พระภิกษุรูปนั้นก็จะจัดปูลาดอาสนะให้แก่สหธรรมิกอีกสองรูป พร้อมทั้งเตรียมน้ำไว้สำหรับชำระล้างมือ ล้างบาตร และวางชามเปล่าไว้ให้ ก่อนที่พระภิกษุรูปใดจะฉันอาหารบิณฑบาตของตน ท่านจะแบ่งอาหารของตนลงในชามเปล่าของเพื่อนสหธรรมิก เผื่อว่าพระภิกษุรูปอื่นมิได้รับอาหารบิณฑบาตในวันนั้น หลังจากที่พระภิกษุทุกรูปเสร็จภัตกิจ พวกท่านจะเอาเศษอาหารไปทิ้งลงดิน หรือลงในลำธารอย่างระมัดระวัง มิให้รบกวน เป็นอันตรายต่อสัตว์อื่นๆ ที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น จากนั้นพวกท่านก็จะล้างบาตรร่วมกัน หากท่านผู้ใดเห็นว่าฐานสกปรก ก็ต้องลงมือขัดถู ทำความสะอาดทันที ท่านจะร่วมมือกันทำงาน ในกรณีที่มีกิจการใด ซึ่งต้องอาศัยคนทำงานมากกว่าหนึ่งคน ท่านทั้งสามมักจะนั่งด้วยกัน เพื่อแลกเปลี่ยนทัศนะและประสบการณ์ร่วมกัน ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะทรงอำลาพระภิกษุสาวกทั้งสาม พระองค์ตรัสแก่ท่านเหล่านั้นว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย แก่นแท้ของคณะสงฆ์ก็คือสามัคคีธรรมนี้แล ตถาคตเชื่อว่า สามัคคีธรรมจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อปฏิบัติตามหลักการต่อไปนี้ คือ หนึ่ง อาศัยในสถานที่เดียวกัน เช่นป่า หรืออาราม สอง กระทำกิจวัตรที่สำคัญร่วมกันในชีวิตประจำวัน สาม ลงปาติโมกข์ร่วมกัน สี่ กล่าวแต่คำพูดที่สร้างความสมานกลมเกลียว หลีกเลี่ยงคำพูดที่ก่อให้เกิดความแตกแยกในหมู่คณะ ห้า แลกเปลี่ยนทัศนะและประสบการณ์ร่วมกัน หก เคารพทัศนะของผู้อื่น และไม่ผลักดันให้ผู้อื่นทำตามทัศนะของตนเอง หมู่สงฆ์ที่ปฏิบัติตามหลักการเหล่านี้ จะประสบแต่ความสุขและความสามัคคีธรรม พระภิกษุทั้งหลาย ขอให้พวกเรายึดถือหลักหกประการนี้อยู่เนืองนิดเถิด พระภิกษุสาวกมีความปิติยินดี ที่ได้รับคำสอนจากพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ทรงกล่าวอำลาพระสาวก แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปจนบรรลุถึงป่ารักขิตะ ใกล้กับเขตป่าเลไล หลังจากทรงนั่งบำเพ็ญภาวนาใต้ต้นสาละ พระองค์ทรงตัดสินพระทัยที่จะอยู่จำพรรษาแต่ลำพังพระองค์เดียว ณ ป่าแห่งนี้